แล้วก็ เทใส่เอาลูกตักเนี่ย ตักที่ไม่ได้
ไม่หนัก
มันหนักเหรอ
ได้ได้ได้ ได้แล้ว
เดี๋ยวเราก็มาเท
กูไปกันนั่น นั่นไม่กันมาแม่แม่
ได้นอนออกขี้ดินได้เหรอลูกโอ้ออกใส่ขี้ดินเนี่ย เดี๋ยวนี่เหรอเดี๋ยวนี่
แม่ แม่ แม่แม่ แม่
ห้องยาด้วย ไปละ พูดไปหาปู่กับย่าคุณไป โอ้ย นั่งอย่างนี้แสบดากนั่นน่ะ แสบดากลูกไปนั่งมันคาย เอามาไปทิมพูน บืมทิมเนี่ยทิมนี่ นี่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  ทิมนี่ทิมนี่ทิมลง ทิมลงเลยทิมลง เออ
ใส่โลดเกิบนะแต่ว่าอันนั้นมันเขาบ่ติดศีลแต่ว่าย่านให้มันติดหินไป
ไม่เป็นกันนะนะ
เอา
เออ
พูดน่ะ
เออ ว้า
ว้า
หน้านี้นะ
อืม
แม่แล้วเนี่ย
อะไร
เออ แบบไหน โอ้แมงเต่า
น้องจำได้จำได้หรือนี่
มันมามันก็มากับข้าวไง เออ
จะต้องมามัง เนี่ยจะต้องมามัง
โอ้แต่เลี้ยวง่ายแฮะเนาะ แต่เลี้ยวง่ายแฮะเนาะงานเลยเนาะ
<laughs> ข้างน้ำอ่า
แต่แล้วง่ายแฮะเนาะ
แม่บอกตักเอา ก็ตักน้อยๆจะมีตักเต็มคู่ซะบ่ไม่จับ ไม่จิบมือตะลุ
เด็ดรถตัดรถ ย่าหาง ให้เป็นบ่
อืม
อืม ใส่ ใจ ใจอย่าไปเหยียบบักขี้หิน เหยียบบักขี้หินบ่ไหว อ่ะพี่มาพี่ พี่เฮียมากรอบเฮียเห็นบ่อ้ายเฮ็ดเฮียเห็นบ่ ไอ้บุญเฮ็ดเฮีย เออพอแล้วหั่นลูก เอาใส่ละ เพิ่นเอาใส่น้ำยาละ
เก่ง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 
อ้าวไม่เป็นด้วยจิตตรงนั้นนะนะ
มีแต่คนเก่งเก่ง
อ้าว
อ้าว แต่คนเก่งเก่งใส่รถเกิบนะวิว
มันยองโทรศัพท์ อย่าขวดใส่โทรศัพท์แม่ไหมล่ะลูก
อย่าควดไปใส่หันลูกประควดเอาพี่อย่าควดอย่าควดเข้าสิเฮีย เขาเพิ่นเฮ็ดข้าวเมานี่ต้นน่ะเข้านี่ บ้านหนองบุ้งเฮ็ดข้าวเมาทำนี่เลยเดี๋ยวนี้
อืม
พวกคนผิดแล้วตอนนี้ อ้าว คือเขาสิเฮ็ดเอาอันไหน อ้าวอ้าวเฮ็ดโทรศัพท์แล้ว
จับ จับ